แต่ว่าทางด้านของกกต.ก็ย้ำนะครับว่าการใช้สิทธิ์ล่วงหน้านี่ลงทะเบียนได้จนถึงวันที่ 9 เมษายนนี้นะครับนะที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยพอกกต.ออกมาย้ำนะให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมีความประสงค์ลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าให้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์ก่อนหมดเขตวันที่ 9 เมษายนนี้ครับ 789 ต่อเช้าต่อเรือเลยครับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดภูเก็ตนะครับได้สรุปข้อมูลซ่อแบบแบ่งเขตเลือกตั้งของจังหวัดภูเก็ตนะครับมีทั้งหมด3เขต1เขต1นะครับมีผู้สมัคร11คนจาก11พรรคการเมืองเขต2นะครับนะจำนวน10คนจาก10พรรคการเมืองและเขต3ในจำนวน11คนจาก11พรรคการเมืองรวมว่าผู้สมัครของภูเก็ตเนี่ย32คนนะครับ
ค่ะทางด้านของนางสาวอรพินอาชีวสุขค่ะผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดภูเก็ตก็บอกว่าการรับสมัครเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะแต่ว่าอยากจะฝากถึงประชาชนที่มีสิทธิ์นะคะแล้วก็มีความประสงค์จะลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตเลือกตั้งที่ตนเองมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหรือว่ามีชื่ออยู่ในทะเบียนในเขตเลือกตั้งน้อยว่า90วันนับจนถึงวันเลือกตั้งสามารถจะยื่นคำขอลงทะเบียนใช้สิทธิ์ลงคะแนนก่อนวันเลือกตั้งค่ะทั้งนอกเขตในเขตแล้วก็นอกราชอาณาจักรลงทะเบียนได้จนถึงวันที่ 9 เมษายนนี้ค่ะโดยสามารถจะยื่นคำขอด้วยตนเองต่อนายทะเบียนอำเภอหรือว่านายทะเบียนท้องถิ่นก็ได้หรือว่าจะยื่นคำขอทางไปรษณีย์จานาซองถึงนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่นถ้าไปรษณีย์ค่ะจะถือเอาวันประทับตราไปรษณีย์เป็นสำคัญแล้วก็วิธีที่3ก็คือยื่นคำขอทางอินเทอร์เน็ตนะคะทางดิจิทัลผ่านแอปพลิเคชันของกรมการปกครองไทย ID แล้วก็ผ่านทางแอปพลิเคชัน Smart Vote ค่ะทางนี้สามารถลงทะเบียนได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะแล้วก็ไม่ต้องนำส่งเอกสารแล้วก็หลักฐานประกอบการลงทะเบียนกันค่ะเดี๋ยวฟังเสียงของท่านผอ.กันเลยค่ะ
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งตอนนี้นะคะ ทั้งจังหวัดภูเก็ตก็มียอดอยู่ประมาณ 390,000 กว่าคนเศษผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเองนะคะก็อยากที่จะให้ ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้มากที่สุดนะคะท่านก็สามารถที่จะออกมาเลือกคนที่ท่านชอบนะคะแล้วก็เลือกพรรคที่ท่านอยากให้ไปบริหารประเทศก็แล้วแต่ สิทธิ์ของท่านที่ท่านจะเลือกแต่ขอให้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเยอะๆค่ะ
นะครับอ่ะก็
ใครที่ไม่ว่างวันที่ 14
วันนี้วันที่ 7 8 9 ถึงวันอาทิตย์นี้นะครับ
นะคะก็ไปลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้ากันได้ค่ะ
ลงกัน